ต่อไปนะเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะว่าจำนวนเต็มแสนมีอะไรบ้าง ซึ่งครูคิดว่านักเรียนเนี่ยน่าจะแบบเกิดความคิดรวบยอดแล้วนะคะจำนวนเต็มแสนก็เริ่มจากอะไรคะ100,000นะคะ100,000แล้วก็200,000แล้วก็300,000 400,000 500,000 600,000 700,000 800,000 900,000ไปเรื่อยๆนะคะ900,000สักหน่อย900,000ไปเรื่อยๆ900,000แล้วก็เป็นอะไรเอ่ย1 ล้านนะคะ1 ล้าน 1 ล้านก็ถือว่าเป็นจำนวนเต็มแสนนะ ต่อด้วยอะไร1 ล้าน 1 แสนนะคะ1 ล้าน 1 แสน1 ล้าน 2 แสน1 ล้าน 3 แสน1 ล้าน 4 แสนนะคะ ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ ก็คือจำนวนที่ มีตัวศูนย์อยู่ข้างหลังนะอย่างน้อย5ตัวนะ5ตัว นี่มีตัวศูนย์5มีศูนย์อยู่ข้างหลัง5ตัว1 ล้านก็นับนะ5ตัวขึ้นไปนะแสดงว่าศูนย์เนี่ยจะอยู่หลัง5ก็ได้6ก็ได้7ก็ได้8ก็ได้แต่ มีศูนย์ตามหลังแค่2ตัวได้ไหม ไม่ได้นะคะไม่ได้ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดู เราจะมาหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนเลยนะคะ เริ่มจากข้อที่1นะ เรามาดูว่า หลักแสนของเราคืออะไรนะข้อนี้หลักแสนคือเลข2นะหลักแสนคือเลข2ฉะนั้นเราจะพิจารณาเลขโดดที่อยู่ทางขวามือนะคะก็คือหลักหมื่นนั่นเองหลักหมื่นของเราเป็น5ฉะนั้น เมื่อมันเป็น5 2ที่อยู่ในหลักแสนนะจะต้องเพิ่มขึ้นอีก1นะเพิ่มขึ้นอีก1กลายเป็น3นะส่วนตัวที่เหลือของเรานะจะให้เป็น0ให้หมดเลยเป็น0ให้หมดเลยนะคะดังนั้น 259,678 มีค่าประมาณเป็น 300,000 นะคะ ต่อไป เต็มแสนนะเต็มแสน อย่าเพิ่งสับสนนะคะต่อไปข้อที่2นะคะ 1,230,138 ก็ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจให้ดูหลักแสนก่อนหลักแสนเป็นเลข2นะหลักแสนเป็นเลข2ส่วนหลักหมื่นเป็นเลข3นะ3มันน้อยกว่า5ฉะนั้นเนี่ย เราจะ กลับมาดูที่2เนาะในเมื่อ3มันน้อยกว่า5ฉะนั้น2ในหลักแสนไม่ต้องเพิ่มขึ้นนะคะก็จะยังคงเป็น2เหมือนเดิมโดยตัวหลังนะคะก็ให้เป็น0นะคะทีนี้1ล้านนี้จะเอาไปไหนนะคะก็ยังคงเขียนไว้เหมือนเดิมนะยังคงเขียนไว้เหมือนเดิม ฉะนั้น 1,233,138 มีค่าประมาณเป็น1,200,000นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่3นะ 3,069,149 เราก็มาดูหลักแสนคือเลข0นะคะหลักแสนคือเลข0เราก็พิจารณาจำนวนที่อยู่ทางขวาเนาะก็คือหลักหมื่นเป็นเลข6นะ6มันมากกว่า5ฉะนั้น0ของเราตัวนี้นะ0ในหลักแสนเราจะเพิ่มขึ้นอีก1นะคะ0เพิ่มอีก1ก็คือ ได้เท่าไหร่ได้1นะคะได้1ฉะนั้นจำนวนที่ อยู่ข้างหลังเนาะจำนวนที่อยู่ข้างหลังเราก็เติม0ลงไปเลยนะคะ0ให้ครบตามหลักด้วยนะ มีหลักพันหลัก ร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะ ส่วน3ล้านที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะก็ให้เป็น3ล้านเหมือนเดิมนะคะดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 3,069,149 นะคะก็คือ3,100,000นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะข้อที่4 487,487นะ เหมือนเดิมค่ะไม่ต้องตกใจที่เห็นจำนวนเยอะๆนะคะเราดูแค่หลักแสนหลักแสนของเราเป็น4นะคะ ต่อไปให้ดูที่หลัก หมื่นนะหลักหมื่นเลขโดดเป็นเลข8 8มันมากกว่า5ฉะนั้น4ในหลักแสนของเรานะจะต้องเพิ่มอีก1กลายเป็น5นะจำนวนที่อยู่ข้างหลังให้เติม0ให้หมดเลยนะดังนั้น 487,487 นะคะมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนคือ 500,000 นะคะ ต่อไปข้อที่5ข้อที่5 397,023 เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม ดูหลักแสนก่อนหลักแสนเป็นเลข3นะคะหลักหมื่นเป็นเลข9 9มันมากกว่า5นะเราพิจารณา9เป็นหลักนะ9มันมากกว่า5ฉะนั้น3ที่อยู่ในหลักแสนนี้นะคะจะต้องเพิ่มอีก1เป็น4นะโดยที่จำนวนที่ตามหลังก็เหมือนเดิมเลยค่ะเติม0ให้หมดเลยจบแล้วนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 397,023 ก็คือ 400,000 นั่นเองนะคะ